สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ร้าน TARADNALIKA จะมา รีวิวนาฬิการุ่นพิเศษจากแบรนด์ Luminox นะครับ เป็นรุ่น Limited Edition ด้วยก็มีความพิเศษหลาย ๆ อย่างครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ สำหรับนาฬิกาเรือนสวยเรือนนี้นะครับ ก็คือนาฬิกา Luminox Sport Timer Bronze Limited Edition นะครับ รหัสรุ่นก็คือ XS.0927 นะครับ ก็จะเป็นนาฬิกา Luminox ในกลุ่มซีรีส์ของ F-22 Raptor นะครับ เป็นนาฬิกาสไตล์สปอร์ตกันน้ำลึก 200 เมตรนะครับผม เรือนนี้มีความพิเศษอยู่ที่นะครับ ตัวเรือนก็ผลิตจากวัสดุบรอนซ์นะครับ จะเป็น บรอนซ์แท้ทั้งเรือนนะครับ ไม่ใช่สแตนเลส เคลือบ PVD นะครับ จะเป็นวัสดุที่ มีความสวยงามนะครับ เนื้อของวัสดุก็จะเป็นสีทองแดงอย่างนี้ทั้งตัวเรือนเลยนะครับ แล้วก็ ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่น limited ด้วยนะครับ ก็จะผลิตทั่วโลกเพียง 500 เรือนนะครับ นาฬิการุ่นนี้ก็จะมี ขนาดตัวเรือน อยู่ที่ 42 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีความหนาอยู่ที่ 13 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักก็อยู่ที่ 95 กรัมนะครับผม ประสิทธิภาพการกันน้ำของรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 200 เมตรนะครับ ภายในก็จะบรรจุกลไก Automatic SELLITA SW 220 Swiss Made นะครับ สำรองพลังงานที่ 38 ชั่วโมง เป็น นาฬิกาแสดงเวลาแบบ 3 เข็ม แล้วก็แสดงวันที่ และสัปดาห์ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับ นาฬิกาก็เหมาะสำหรับทุกกิจกรรมนะครับ ที่มีแรงกระแทกรับแรงกระแทกได้ ตัวเรือนก็จะมีความพิเศษในเอกลักษณ์ของ Luminox ก็คือจะมีหลอดแก๊สเรืองแสงนะครับ ประดับที่ marker หลักชั่วโมงนะครับ แล้วก็ประดับที่เข็มชั่วโมงนาทีนะ แล้วก็ที่บริเวณขอบ bezel ที่ตำแหน่ง center นะครับ ด้านบนนะครับ โดยหลอดแก๊สเรืองแสงนี้ก็จะมีอายุการใช้งานได้สูง ยาวนานถึง 25 ปีนะครับผม หน้าปัดรุ่นนี้จะเป็นหน้าปัดออกสีนะครับ เล่นโทนนะครับ ตรงกลางนี่เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ เล่นโทนมาที่เป็นสี ดำที่บริเวณขอบหน้าปัดนะครับ การแสดงเวลาของรุ่นนี้ก็ดีนะครับ แสดงเลข1ถึง12นะครับ ที่บริเวณหลักชั่วโมงนะ ส่วนขอบ bezel ก็ จะผลิตจาก บรอนซ์เหมือนกันนะครับ หมุนได้แบบ1ทิศทางนะ แบบนี้ เป็นขอบฟิล์มนะครับ เสียงก็ แน่นหนาดีนะสำหรับขอบ bezel นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นการขัดแบบ hairline นะครับ ด้านข้างตัวเรือน เม็ดมะยมก็เป็นเนื่องจากการกันน้ำรุ่นนี้ 200 เมตรนะ ก็จะเป็นเม็ดมะยมขันเกลียวนะครับ เม็ดมะยมก็จะมีโลโก้ Luminox นะครับ ปั๊มที่เม็ดมะยมนะ ภาพรวมก็เป็นนาฬิกาสไตล์สปอร์ตที่มีความสวยงามมากๆรุ่นหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับ Luminox รุ่นนี้เลยนะฮะ หน้าปัดก็จะมีคำว่า Swiss Made แล้วก็ จะมีคำว่า 200 เมตร automatic นะครับ มาดูที่ด้านหลังนาฬิกามั่งนะครับ ผมก็จะเป็นฝาหลังเกลียวแบบโชว์กลไกนะครับ ฝาขอบฝาหลังก็จะมี สลักว่า Limited Edition นะครับผม แล้วก็ด้านล่างก็จะมีหมายเลขประจำเรือนนะ รุ่นนี้ผลิตมาแค่ 500 เรือนทั่วโลกนะครับ ทำให้เรือนนี้จะเป็นรุ่นที่มีความ พิเศษเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ รายละเอียดสำหรับนาฬิกานะครับ กระจกรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจก sapphire คริสตัลนะครับผม ก็จะโชว์กลไกของ Luminox นะครับ ก็จะเป็นกลไกที่มีนะครับ เม็ดทับทิม 26 Jewel นะครับผม จะเป็นนาฬิกาที่เข็มเคลื่อนที่ด้วยความถี่สูงนะครับ การเดินจึงเนียนเรียบดีนะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปจะมี ถ่ายการเรืองแสงของหลอดแก๊สให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นาฬิกาก็จะมาพร้อมกับสายหนังแท้ขนาด 24 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัว หัวสายเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ จะเป็นสแตนเลสแล้วก็ PVD สี rose gold แทนนะครับ สำหรับนาฬิการุ่นนี้ สายก็จะเป็นสายหนังนะครับ เย็บด้ายสีขาวนะครับ ก็ออกแนวสปอร์ตดีนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะของสายของรุ่นนี้ นาฬิกาก็จะมากับกล่องนะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี เป็นกล่อง Luminox แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีใบรับประกันนะประกันศูนย์2ปีนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมีใบ cer ของรุ่นนะครับนี่ Automatic Sport Timer Bronze นะครับ 0920 Series Limited Edition 500 เรือนนะครับ แบบนี้ นาฬิกาก็ส่วนคู่มือก็ รุ่นใหม่ของ Luminox นะครับก็จะเป็นการยิงนะครับ ผ่าน QR code นะครับเพื่อชมคู่มือการใช้งานนะครับผม สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อไปยังร้าน TARADNALIKA ได้นะครับรุ่นนี้เข้าประเทศไทยไม่เยอะนะครับ สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 69,100 บาทนะครับราคาป้าย ส่วนลดยังไงก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะมีส่วนลดพิเศษให้สำหรับทุกท่านนะครับผม นาฬิกาพิเศษแบบนี้นะครับเป็นตัวเรือนบอนซ์แท้อย่างนี้นะครับควรจะมีเก็บไว้ในคอลเลกชันนะครับแล้วก็เป็น automatic Swiss ด้วยนะครับ สวยงามครับผม น่าเก็บไว้ในคอลเลกชันนะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อดู นี่ครับผม แอดมินก็ข้อมือ 6.5 นะครับนาฬิกาไซส์ 42 นี้ใส่สวยงามเต็มข้อมือหรูหราดีจริงๆนะครับสำหรับรุ่นนี้น่าใช้มากๆนะครับผมแอดมินให้ 10 เต็ม 10 สำหรับนาฬิกา Luminox เรือนนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ทางร้าน TARADNALIKA ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากต้องการติดตามนาฬิการุ่นใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามTARADNALIKA Channel ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ